โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบสาม เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกไม่ควรที่จะมีความเป็นปฏิปักษ์หรือจงเกียรติจงชังใดๆต่อใคร เพราะลูกนั้นคือผู้ให้คุณประโยชน์กับทุกๆคน ผู้ที่มี ความจงเกียรติจงชังเป็นปฏิปักษ์ต่อใคร ถูกกล่าวว่าเป็นกึ่งวรรณะบรามิน คำถามของเมรีในวันนี้ นึกรู้อันใดที่สติปัญญาของลูกควรจะ มีอยู่เสมอเพื่อที่ลูกนั้นจะมาเป็นผู้ที่ไร้ความกลัว คำตอบให้คงสำนึกรู้อยู่เสมอว่าลูกนั้นกำลังจะมาเป็นเทพ มาเป็นนายแผ่นดินแห่งสัจจะ บางคนสามารถฆ่าร่างกายได้ แต่ไม่มีใครสามารถฆ่าดวงวิญญาณได้ ลูกกระสุนนั้นจะยิงถูกร่างกาย ฉันดวงวิญญาณกำลังจะไปหาบาบา ทำไมฉันควรจะมีความกลัวใดๆ ในขณะที่ฉันกำลังนั่งอยู่ที่นี่ ถ้าเพดานหล่นลงมาหาฉัน ฉันก็จะไปหาบาบา ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวในนี้ จงไร้ความกลัวให้มากเท่านี้ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงเอาสันสกาทาโมปทานยุคเหล็กของลูกออกไปแล้วจงมาเป็นบรามินที่แท้จริง อย่าได้มีความจงเกลียดจงชังเป็นปฏิปักษ์กับใคร จุดที่สองเพื่อที่จะมาเป็นผู้ที่ไร้ความกลัวให้ฝึกฝนอยู่ในสำนึกดวงวิญญาณ ให้คงความซาบซึ้งเรานั้น คือทหารชิดชักตีและเราก็จะต้องมาเป็นนายของแผ่นดินแห่งสัจจะ พรของบัพดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่มีอำนาจปกครองตัวเอง เป็นนายของตัวเอง และอยู่อย่างปลอดภัยจากกระแสยุคเหล็กในขณะที่อยู่ท่ามกลางมัน ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่มีอำนาจปกครองตัวเอง เป็นนายของตัวเอง และอยู่อย่างปลอดภัยจากกระแสยุคเหล็กในขณะที่อยู่ท่ามกลางมัน ความรู้สึกทางกายของอำนาจปกครองตัวเอง นายของตัวเองนั้นจะไม่เคยถูกดึงดูดไปโดยใครใดๆ เขานั้นจะคงอยู่อย่างดึงดูดไปหาพ่อผู้เดียวตลอดเวลา ขออย่าได้มีแรงดึงดูดใดๆ ไปหาบุคคลใดๆ หรือ วัตถุ สิ่งใดๆ อำนาจปกครองตัวเองเช่นนั้นคือตปสวี ผู้ที่คงอยู่อย่างปลอดภัยตลอดเวลาในขณะที่อยู่ท่ามกลางบรรยากาศของ หงส์และนกกระสายุคเหล็ก กระแสทางโลกโลกจะไม่ดึงดูดพวกเขาได้เลย
Of swans and storks.
การพร่ำบ่นของเขาได้จบลงแล้ว
Do not
คติพจน์ในวันนี้ให้เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆจาก
their
ที่เลวร้ายให้เป็นดีนั้นคือพลังที่สูงส่ง
Today's slogan is
ของบรามินที่สูงสุด
transforming anything from bad
การ เปลี่ยนแปลงสิ่งใดๆจากเลวร้ายให้เป็นดีคือพลังที่สูงส่งของ
is an elevated of the highest.
บรามินที่อยู่สูงสุดอัจฉะโอมชานติ
Transforming anything from bad to good is an elevated power of the highest Brahmins.